ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้เช่าเหรียญนี้มาเพิ่มอีกนะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหรียญจำปีปีสี่ห้านะครับ รุ่นแรก นี่ เหรียญสวยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเหรียญนะครับ เพื่อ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 นๆท่านใดที่ว่าสนใจนะครับ ได้รับชมไปนะครับ เหรียญที่แล้วได้มาก็สวยไม่แพ้กันนะครับ เหรียญนี้ก็สวยครับ งดงามมากครับ ลองชมรับชมนะครับ ดูใบหน้าครับ เห็นไหมครับ ดวงตา สวยนะครับ เครื่องทรงครับ มือทุกอย่าง เสี้ยนบนพื้นวิ่ง วิ่งกระจายนะครับ ตึงนะครับ เหรียญสวยนะครับเพื่อนๆ นี่เหลงยาวด้วยนะครับ อืม เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปพิจารณาจุดจ่ายตังค์นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เส้นขีดนะครับ เส้นขีดใต้บริเวณสันฐานนะครับ ของท้าวเวสสุวรรณนะครับ พลิกเหรียญนี้ครับ นี่ อ่า พลิกเหรียญนี้นะครับ เพื่อนๆ แป๊บ อืม อ่า เห็นไหมครับ เป็นเส้นขีดนะครับเพื่อนๆ คมนะครับ นี่ จุดจ่ายตังค์นะครับ แล้วก็บริเวณ เนี่ยครับเพื่อนๆ ลาย ลายเครื่องทรงนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ขีดคมชัด เส้นไม่ล้มนะครับ เส้นคอครับ อืม ลูกตาท้าวเวสนะครับ ใบหน้าพื้นเหรียญเรียบตึงเลยนะครับ อืม ดูด้านหลังครับ เส้น เส้นรอยต่อยันนะครับ ต้องเป็นเส้นใครเส้นมันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ เป็นเส้นใครเส้นมันเลย คมเป็นแท่งเป็นสัน แหม สวยครับ งดงามครับเหรียญนี้ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ เดี๋ยวดูตัวตัดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ตำแหน่งบริเวณคอของหูเหรียญนะครับ เพื่อนๆพลิกเลยครับพลิกตะแคงเลยครับ นี่ครับจะเป็น รอยขีดนะครับเพื่อนๆนะครับ ขีดเป็นบ้างๆนะครับเส้นๆนะครับยาวๆนะครับ ผมใช้จุดนี้เป็นจุดหลักการพิจารณาเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นขีดนะครับเพื่อนๆ อืมขีดเป็นบ้างๆครับเนี่ยครับ แป๊บนะครับมืด มือผมบังจับงี้ มันไม่โฟกัส อืม นี่ครับ จะเป็นขีดๆนะครับเพื่อนๆนี่ครับอ่า เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยนี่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 อ่า เนี่ยครับจะเป็นขีดนะครับ ขีดบางๆนะครับเพื่อนๆเป็นเส้นๆเลยครับ นะครับ เป็นหลักในเป็นหลักในจุดจ่ายตังค์ได้นะครับ และนี่จุดนึงครับ บริเวณนะครับ บริเวณขอบตัดตรงนี้นะครับ สองข้างเลยครับ จะเป็นขีดๆครับ นี่เห็นไหมครับ เต็มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ อืม สวยมากนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ แถมซองเดิมๆด้วยนะครับเพื่อนๆซองเดิมครับ นี่ครับซองเดิมเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ บางเจ้าของว่า บางท่านว่าแจกในงานวันเกิดนะครับแต่สิบแปดกันยายนนี่ก็ไม่ใช่ไม่น่าใช่งานวันเกิดหลวงพ่อนะครับไม่รู้แจกในงานอะไรนะครับ สร้างปีสี่ห้าแจกปีสี่แปดนะครับ แต่ครับนี่เก็บต้องเก็บให้ได้อย่างนี้นะครับนี่เก็บซองเดิมครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจเหรียญนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ มีทั้งเบอร์โทรผมนะครับ Facebook สามหนองปลาหมอนะครับ แล้วก็ทั้งเพจนะครับ เพจสามหนองปลาหมอนะครับ หลายช่องทางการติดต่อนะครับ ก่อนจากกันในวันนี้นะครับ รบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดถูกใจ กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ